หลังจากที่แฟนละครช่อง สาม ต้องรอคอยกันมาพักใหญ่ เพราะทางสถานีชะลอการเปิดกล้องโปรเจกต์ใหม่ แต่ล่าสุดมีข่าวดีมาให้แฟนๆ ได้เฮกันดัง ๆ แล้วค่ะ เพราะแว่วมาว่าโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ของช่อง สามกำลังจะเดินหน้าเปิดกล้องอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และสิ่งที่ทำให้วงการบันเทิงฮือฮาที่สุด ก็คือการโคจรมาพบกันของ สาม ซูเปอร์สตาร์สุดฮอตอแมนดาออบดัมณเดชน์คุกิมิยะ และเจมมา บอกเลยว่าแค่รายชื่อนักแสดงก็กระชากความสนใจไปเต็มๆแล้วค่ะ เพราะทั้ง สาม คนต่างเป็นนักแสดงมากฝีมือ ที่มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว แถมยังไม่เคยร่วมงานกันแบบเต็มรูปแบบมาก่อนทำให้แฟนๆ ต่างลุ้นหนักว่าละครเรื่องนี้จะออกมาในแนวไหน โรแมนติก ดราม่า แอคชั่น หรือจะมาครบทุกอารมณ์ แม้ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อเรื่อง หรือเนื้อหาละครอย่างเป็นทางการ แต่เชื่อได้เลยว่าการกลับมาเปิดกล้องครั้งนี้ของช่อง สาม จะต้องสร้างกระแสแรงสะเทือนวงการละครไทยแน่นอน เพราะเมื่อมองจากประสบการณ์และคุณภาพงานสร้างของช่อง สาม ประกบกับฝีมือระดับแถวหน้าของนักแสดงทั้ง สาม คน ก็การันตีได้ว่าผู้ชมจะได้รับทั้งความสนุก ดราม่าจัดเต็ม และเคมีการแสดงที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แฟนๆ เตรียมตั้งตารอได้เลยค่ะ เพราะนี่อาจเป็นอีกหนึ่งผลงานที่พาเรตติ้งละครไทยพุ่งกระฉูด และกลายเป็นกระแส Talk of the Town ไปอีกยาวๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด